โศกนาฏกรรมกลางฟ้า เครื่องบินขนส่งสินค้าของบริษัท UPS ตกและระเบิดรุนแรงที่รัฐเคนทักกี สหรัฐอเมริกา เมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมา เครื่องบินรุ่น แมคดอนเนล ดักลาส เอ็ม ดี สิบเอ็ด เพิ่งทะยานขึ้นจากสนามบินหลุยส์วิลล์ มูฮัมหมัด อาลี ได้ไม่กี่นาที ก่อนจะสูญเสียการควบคุม ดิ่งลงกระแทกพื้น และเกิดระเบิดไฟลุกท่วมทั่วทั้งบริเวณ ไฟพวยพุ่งสูงนับสิบเมตร เผาผลาญทุกอย่างรอบตัว เพราะเครื่องบินลำนี้บรรทุกเชื้อเพลิงกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ลิตร เพื่อเดินทางข้ามทวีปไปฮาวาย ทำให้เพลิงร้อนจัดจนโครงสร้างอาคารละลาย เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้ว เก้า ศพ บาดเจ็บอีก สิบเอ็ด ราย และยังมีผู้สูญหายอีกหลายคน รวมถึงลูกเรือทั้ง สาม คนของ UPS ซึ่งเชื่อว่าทั้งหมดอาจอยู่ในรายชื่อผู้เสียชีวิต อาคารธุรกิจ สอง แห่งถูกไฟกลืนหาย รถยนต์หลายคันกลายเป็นซากเหล็ก ในขณะที่ สิบหก ครอบครัวยังไม่สามารถติดต่อคนที่รักได้ และยังมีพนักงานสองคนจากบริษัทที่ถูกเครื่องบินตกใส่ที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทางการต้องประกาศพื้นที่อันตรายในรัศมี ห้า ไมล์รอบสนามบิน ห้ามประชาชนออกจากบ้าน เพราะกลัวมลพิษจากควันพิษ ก่อนจะลดวงจำกัดเหลือ หนึ่ง ไมล์ในเวลาต่อมา UPS ยืนยันมีลูกเรือบนเครื่อง สาม คน แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้ ขณะที่ทีมสอบสวนของคณะกรรมการความปลอดภัย การคมนาคมแห่งชาติสหรัฐ เอ็น ที เอส บี กำลังเร่งเดินทางเข้าพื้นที่ ผู้ว่าการรัฐเคนตักกี้ แอนดี้ เบเชียร์ กล่าวทั้งน้ำตาว่า นี่คือวันที่มืดมนที่สุดวันหนึ่งของรัฐเรา พร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ยังคงเสี่ยงชีวิตฝ่าควันไฟเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงโศกนาฏกรรมทางอากาศครั้งใหญ่ของปี หกแปด แต่ยังทิ้งรอยแผลลึกไว้ในหัวใจของผู้คนทั่วทั้งรัฐ